บททดสอบที่พวกคุณจะต้องเจอวันนี้ก็คือ Mystery Box หรือกล่องปริศนา ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นจะได้สิทธิพิเศษเหนือคนอื่น
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเอามือแตะที่กล่องค่ะ หนึ่ง
บอกกับพี่ตองว่าเราทำได้เราก็จะได้คุมเกม
สอง
เดาไม่ได้เลยว่าอะไรอยู่ข้างในแต่ว่าทำใจมาแล้วว่าจะต้องเจองู
สาม
แบบอาหารป่าอย่างเงี้ยผมร้องไห้เลยนะ
เปิดค่ะ
โอ้
พรีเมียมของอร่อยหมดเลยอะ ทำอะไรก็อร่อย
พอเห็นของในกล่องก็คือเมนูเป็นพันมาเลย
พรีเมียมหมดเลยอะทำอะไรให้เชฟกินอะแล้วถ้าไม่สร้างสรรค์นะ
ไม่ใช่แค่พี่แอร์ที่เครียดผมเองก็เครียดเพราะว่าวัตถุดิบมันมีหลายตัวครับการจะชูให้มันเด่นทั้งหมดเนี่ยมันยาก
อันนี้อยากทำอะไร
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมาเดี๋ยวเอาไปเผากันเลย
งานนี้เราสบายแล้วเรามีเชฟที่ปรึกษาที่ดีเราก็รู้เมนูแล้วด้วย
ประชุมกันเรียบร้อยแล้วเหรอ พวกคุณทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นใน MasterChef Kitchen แห่งนี้พวกคุณต้องยอมรับได้ทุกสถานการณ์
เหมือนมีอะไร มันต้องมี something มันต้องพลิกสักอย่าง
อันนี้คือชัดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีอะไรเด็ดๆแน่นอน
ขอเชิญทุกคนออกมาด้านหน้าค่ะ
เอาละวัตถุดิบดีๆง่ายๆมันไม่ได้มากับกติกาง่ายๆแน่นอน
ใน MasterChef Kitchen นะคะไม่มีอะไรคาดเดาได้กฎและกติกาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อนะคะ
ว่าแล้ว
อะไรอ่ะจะมาเอาของวัตถุดิบฉันไปเหรอ
อยู่รายการ MasterChef ครับก็ต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ากฎกติกามันเปลี่ยนได้ตลอด
ดังนั้นนะคะขอเชิญเชฟที่ปรึกษาค่ะ
มีใครอีกไม่พอใช่ไหมความสามารถไม่ถึงเหรอ
เราก็งงแล้วใครวะ
หรือจะเป็นเชฟที่ปรึกษาอีกสี่คนที่ไม่ใช่เชฟชุดนี้
โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่อย่างวะ
เพราะนี่คือการแข่งขันของเซเลบริตี้ไม่ใช่การแข่งขันของเชฟที่ปรึกษา และเพื่อความยุติธรรมในการแข่งขันพวกคุณจะต้อง สลับเชฟที่ปรึกษาในทุกสัปดาห์
โอ๊ยตายแล้วเปลี่ยนเชฟเหรอ ขอดมยาดมแป๊บ
ทำไมดีใจอะเฟิร์ส
แอร์โอเคไหมครับ
แต่หนูรักเฟิร์สนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยคุยกับหนู
โทรหาไม่รับใช่ปะ
โทรหาก็ไม่รับค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเพราะว่าแค่โทรไปเฟิร์สยังไม่รับเลยค่ะหนีกลับน่านไปเลยจ้า
อย่าลืมนะครับเซเลบริตี้ทุกคนต้องสู้ด้วยตัวเองให้ถึงที่สุด
ขอเชิญวงล้อแห่งบุญกุศลอีกครั้งครับ
เอามาเลย
วงล้อกงกรรมกงเกวียนของเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ไข่นอได้ลุ้นอีกแล้ว
ถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องอธิษฐานอีกครั้งแล้วครับ
ใครก็ได้แต่ว่าติดเชฟคนเก่า
เฟิร์สค่ะ
เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกเธอโดนฉันจองเวรตลอดไปแน่
เฟิร์สสวยแล้ว เฟิร์สนายมันทำบุญมาน้อยจริงๆแล้วตรงแบบเป๊ะ เป็นไงล่ะ พรหมลิขิตบันดาลชักพา
สรุปนะคะคุณพีทคู่กับจ๋าค่ะ คุณแอร์นะคะคู่กับเชฟเฟิร์สค่ะ
ยินดีค่ะเฟิร์ส
คุณมอสนะคะกับเชฟพลอยค่ะ และคุณตองนะคะกับเปาเป้ค่ะ
เหมือนเราสลับกันอ่ะพี่มอส
เออ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องเดียวมากนะคะขอเชิญน้องเดียวกลับเชียงใหม่ไปก่อนเลยค่ะ
ดูนางอุตส่าห์มาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมายืนแล้วก็กลับไป
ออกมาดีให้กลับเชียงใหม่อีกแล้ว
อยากพูดเดียวอยากพูดเดียว
ถึงแม้ว่าเซเลบริตี้จะไม่ได้คู่กับเชฟที่ปรึกษาคนเดิมแต่อย่าลืมนะครับว่าจุดมุ่งหมายของคุณยังเหมือนเดิมนั่นคือตำแหน่ง MasterChef Celebrity พร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทเพื่อนำไปบริจาคแก่มูลนิธิที่คุณได้เลือกไว้
สำหรับแอร์ตำแหน่ง MasterChef Celebrity คนแรกของประเทศไทยเป็นฝันที่ไกลตัวแต่ว่าสู้เต็มที่ค่ะ
เราจะช่วยให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเราอยากทำให้ความตั้งใจของเขาอะมันสำเร็จ
ขอเชิญทุกคนประจำที่ station ค่ะ เชฟที่ปรึกษาจะมีเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นในการเข้าช่วยเหลือนะคะ พวกคุณมีเวลาหกสิบนาทีในการทำอาหารจานนี้ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
Haley Konya, H group.